แจกเงินเยียวยาแผ่นดินไหวใครได้บ้างได้กี่บาทคลิปนี้มาดูกันครับกับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 3 เมษายน 2568 นะครับล่าสุดในทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็ได้มีการประกาศในการเยียวยาในเรื่องของเงินแผ่นดินไหวนะฮะตามระเบียบกทมว่าด้วยการสงเคราะห์ผู้ประสบภัยปีพ.ศ. 2537 นะฮะแล้วเขาก็บอกว่ารายการที่จะช่วยเนี่ยมีอะไรบ้างรายการแรกคือค่าเช่าบ้านนะครับรายละเอียดก็คือถ้าหากว่าบ้านของคุณเนี่ยเสียหายบางส่วนจากแผ่นดินไหวเนี่ยจะได้รับเงินช่วยค่าเช่าบ้านนะครับ1เดือนคือ 3,000 บาทแต่ถ้าหากว่าเสียหายทั้งหลังนะครับจะได้รับการช่วยเหลือ2เดือนนะครับเป็น 6,000 บาทนั่นเองครับส่วนถ้าหากว่ามีผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวนะครับจะได้รับค่าจัดการศพผู้เสียชีวิตรายละประมาณ 29,700 บาทครับรายการที่3เป็นในกรณีที่ได้รับบาดเจ็บจากแผ่นดินไหวนะครับถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยในก็คือมีการแอดมิทเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะช่วยเหลือรายละ 4,000 บาทผู้ป่วยนอกไม่แอดมิทนะครับได้ 2,000 บาทต่อ1รายแล้วก็เงินปลอบขวัญอีกรายละ 2,300 บาทครับนอกจากนี้ก็จะมีการช่วยเหลือค่าซ่อมแซมที่อยู่ประจำหากได้รับความเสียหายจะได้รับช่วยเหลือครอบครัวละไม่เกิน 49,500 บาทครับแต่ถ้าหากว่ามีการกระทบในเรื่องของอาชีพนะครับก็จะได้รับเงินทุนประกอบอาชีพเป็นเครื่องมือการประกอบอาชีพได้รับความเสียหายจะช่วยครอบครัวละไม่เกิน 11,400 บาทนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยลงไว้นะวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีความเสียหายดังต่อไปนี้ที่สตางค์ประกาศไปเนี่ยก็สามารถไปขอรับเงินเยียวยาแผ่นดินไหวได้นะครับโดยติดต่อไปที่สำนักงานเขตท้องที่ของคุณนะครับโดยคุณเนี่ยจะต้องขอหนังสือรับรองจากสำนักงานเขตที่เกิดสาธารณภัยและจะต้อง ยื่นคำขอภายใน 30 วันนะครับโดยการนำหนังสือมา ที่รับรองเนี่ยมายืนยันนะครับแล้วก็มายื่นขอการรับความช่วยเหลือนะครับภายใน 30 วันหลังจากที่เกิดประสบภัยนั่นเองครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปที่ Facebook ได้เลยนะครับของทางกรุงเทพมหานครที่ชื่อว่า Bangkok BMA นะครับใครที่จะให้สตางค์ตามข่าวเงินเยียวยาแผ่นดินไหวของจังหวัดอื่นก็คอมเมนต์มาได้ว่าอยู่จังหวัดไหนเนาะหากว่ามีการเยียวยาในจังหวัดนั้นก็จะไปตามข่าวให้อยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ